เคยไหม อยู่ๆคนที่เคยรู้จักดี คนที่เคยเข้าใจในทุกท่าทีของเขา อยู่มาวันหนึ่งกลับดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนเขาเปลี่ยนไปในทางที่เราคาดไม่ถึง พูดน้อยลง เงียบขึ้น หรือบางครั้งก็กลายเป็นคนที่เหมือนไม่อยากให้เราเข้าไปใกล้ ทั้งที่เมื่อก่อนเขาเคยเปิดใจให้มากขนาดนั้น เคยทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับเหมือนมีระยะบางอย่างที่มองไม่เห็นมากั้นอยู่ ในทางจิตวิทยา คนเราทุกคนมีวงจรการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ไม่มีใครคงอยู่ที่จุดเดิมได้ตลอดเวลา และการเปลี่ยนไปของคนคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นทันที มันค่อยๆก่อตัวจากประสบการณ์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือแม้แต่การเติบโตทางความคิดที่ทำให้เขามองโลกต่างไปจากเดิม คนที่เราเคยรู้จักในวันนั้น อาจกำลังกลายเป็นคนที่เรียนรู้มากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และบางครั้งก็เริ่มวางบางสิ่งที่เคยแบกไว้ลง แม้สิ่งนั้นจะรวมถึงเราก็ตาม การที่คนคนหนึ่งไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รัก ไม่แคร์ หรือไม่สนใจเหมือนก่อน แต่บางครั้งมันหมายถึงว่า เขาเริ่มหันกลับมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น หลังจากเคยใช้พลังทั้งหมดไปกับการเข้าใจคนอื่นมาตลอด ความเงียบของเขาอาจไม่ใช่ความห่างเหิน แต่อาจเป็นความเหนื่อยจากการต้องพยายามอธิบายตัวเองให้คนเข้าใจ ทั้งที่ในใจเองก็ยังไม่แน่ใจว่าอยากให้ใครเข้าใจแค่ไหน ในมุมหนึ่ง คนเรามักเปลี่ยนไปเมื่อเจอจุดหักเหบางอย่างในชีวิต เช่น ผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้มองโลกต่างออกไป หรือเคยเจ็บกับความสัมพันธ์ที่ทำให้ไม่อยากเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป จิตใจของคนจะสร้างกลไกขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองจากการเจ็บซ้ำ บางคนเลือกจะเงียบ บางคนเลือกจะถอยออกมา บางคนเลือกจะเข้มแข็งจนเหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่ในความจริง เขาอาจยังรู้สึกอยู่ เพียงแต่ไม่แสดงออกอีกต่อไป ในทางอารมณ์ คนที่เปลี่ยนไปอาจไม่ได้ตั้งใจจะห่างออกจากใครเลย แต่เพราะความรู้สึกภายในเปลี่ยน เขาอาจเริ่มไม่ต้องการคำปลอบใจแบบเดิม ไม่ต้องการคำพูดที่เคยใช้ได้ผลอีกต่อไป เพราะสิ่งที่เคยทำให้เขารู้สึกดีในอดีต มันไม่สามารถเยียวยาได้ในตอนนี้ คนเราจะเปลี่ยนเสมอ เมื่อความรู้สึกที่เคยทำให้มีความสุข กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยในเวลาต่อมา อีกอย่างที่มักเกิดขึ้นคือ คนเราเปลี่ยนไปเมื่อโตขึ้นทางใจ การเติบโตทำให้มองเห็นสิ่งที่เมื่อก่อนไม่เคยมองเห็น ทำให้รู้ว่าความสุขบางอย่างที่เคยวิ่งตาม มันไม่จำเป็นจริง ๆ เหมือนที่เคยคิด คนที่เคยยอมในทุกเรื่อง อาจเริ่มพูดคำว่าไม่ เพราะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น คนที่เคยอ่อนโยนกับทุกคน อาจเริ่มเฉยชากับบางคน เพราะรู้แล้วว่าการอ่อนโยนกับคนที่ไม่เห็นค่า มันทำร้ายตัวเอง ในทางจิตวิทยา นี่คือช่วงเวลาที่เรียกว่า self realignment หรือการปรับสมดุลของตัวตน มันเกิดขึ้นเมื่อคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ยังใช่เราจริง ๆ หรือเปล่า และเมื่อได้คำตอบ เขาจะเริ่มขยับ เปลี่ยน ปรับ เพื่อให้ชีวิตสอดคล้องกับตัวตนมากขึ้น ซึ่งในมุมของคนรอบข้าง มันอาจดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เขาไม่เหมือนเดิม แต่ในความจริงแล้ว เขาอาจกำลังกลับมาเป็นตัวเองมากที่สุดในรอบหลายปี บางครั้งเรารู้สึกว่าอีกคนไม่เหมือนเดิม เพราะเรายังยึดติดกับภาพจำของเขาในช่วงเวลาที่เรารู้จักดีที่สุด แต่ภาพนั้นเป็นเพียงช่วงหนึ่งของชีวิตเขาเท่านั้น เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เราหยุดอ่านค้างไว้ แต่เขายังเขียนต่อไปเรื่อยๆ เราเลยรู้สึกว่าเรื่องมันเปลี่ยน ทั้งที่จริงๆ แล้วมันคือการเดินหน้าของเนื้อเรื่องตามเวลา การจะเข้าใจคนที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อาจเริ่มจากการยอมรับว่า คนเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคงที่ ไม่มีใครเหมือนเดิมได้ตลอดเวลา และการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าเขาหมดใจหรือหมดความผูกพัน แต่อาจหมายถึงว่าเขาเริ่มหันกลับมาใส่ใจสิ่งที่ตัวเองรู้สึกในตอนนี้มากขึ้น และบางครั้งการซื่อสัตย์กับตัวเอง ก็จำเป็นต้องละบางสิ่งที่เคยทำให้สบายใจในอดีตไปด้วย คนเรามักกลัวการเปลี่ยนแปลงของคนอื่น เพราะมันทำให้ไม่มั่นคง ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังอยู่ในที่ของเขาเหมือนเดิมไหม แต่ความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่าย ไม่ได้หมายความว่าเราถูกทิ้ง มันอาจเป็นเพียงการจัดลำดับใหม่ในชีวิตของเขา ที่เราอาจต้องขยับตำแหน่งของตัวเองให้เหมาะสม ไม่ใช่เพื่ออยู่ห่างออกมา แต่เพื่ออยู่ในระยะที่เข้าใจมากขึ้น ในบางมุม คนที่เปลี่ยนไปอาจอยากให้เราเห็นโดยไม่ต้องพูด เขาอาจอยากให้เรารับรู้ว่า เขากำลังผ่านบางอย่างที่ยังไม่พร้อมจะอธิบาย เขาอาจอยากให้เราอยู่เฉยๆ โดยไม่ตัดสิน โดยไม่พยายามดึงเขากลับมาเป็นคนเดิม เพราะบางสิ่งที่คนต้องการมากที่สุด ไม่ใช่คำถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนไป แต่เป็นการได้รับพื้นที่ให้เขาเป็นอย่างที่เขาอยากเป็นตอนนี้ เมื่อใครบางคนไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว สิ่งสำคัญคือการสังเกตด้วยใจมากกว่าด้วยตา เพราะสิ่งที่เราเห็นภายนอกอาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่เขากำลังต่อสู้ภายใน คนที่เงียบอาจไม่ได้หมดใจ แต่อาจกำลังพยายามหาคำตอบในใจตัวเองมากกว่า คนที่ถอยอาจไม่ได้หมดรัก แต่อาจกำลังพยายามรักษาส่วนที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดก่อนมันจะพัง คนเราต่างมีช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เช่นตอนที่เริ่มรักตัวเองมากขึ้น หลังจากเคยยอมคนอื่นมากเกินไป ตอนที่เริ่มอยู่กับความเงียบได้โดยไม่รู้สึกเหงา หรือแม้แต่ตอนที่เริ่มเลือกสิ่งที่ทำให้ใจสงบ มากกว่าสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกคน เพียงแต่บางคนเห็น บางคนยังไม่ทันรู้ตัวเท่านั้น บางที สิ่งที่เราควรทำเมื่อรู้สึกว่าใครบางคนไม่เหมือนเดิม อาจไม่ใช่การพยายามดึงให้เขากลับมา แต่เป็นลองเดินเข้าไปใกล้ด้วยความเข้าใจใหม่ๆ โดยไม่ยึดติดกับภาพเดิม เพราะบางครั้งคนที่เราเคยรู้จัก อาจกำลังกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง เพียงแต่เส้นทางนั้นยังดูแปลกตาสำหรับเราเท่านั้น ในมุมจิตวิทยาความสัมพันธ์ การเข้าใจคนที่เปลี่ยนไป ต้องเริ่มจากการยอมรับว่า การเติบโตไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน บางคนโตทางใจเร็วกว่าเรา บางคนยังต้องใช้เวลา และบางครั้งจังหวะที่ไม่ตรงกันนี่เอง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอีกคนไม่เหมือนเดิม ทั้งที่จริงแล้วเขาแค่ก้าวไปก่อน และเมื่อถึงวันหนึ่ง เราอาจเปลี่ยนเช่นกัน แล้วคนอื่นอาจรู้สึกกับเราแบบเดียวกับที่เรารู้สึกตอนนี้ ว่าเธอไม่เหมือนเดิมเลย นั่นแหละคือธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่มีใครสามารถเป็นคนเดิมได้ตลอดไป สุดท้ายแล้ว การจะเข้าใจใครที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้จักเขาดีแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรายังอยากเรียนรู้เขาใหม่อีกครั้งไหม เพราะบางครั้งคนเดิมไม่ได้หายไปไหน เขาแค่เปลี่ยนรูปร่างของหัวใจให้เข้ากับสิ่งที่ชีวิตเขาพาเขาเจอ และถ้าเรายังอยากเข้าใจ เราก็ต้องพร้อมจะรู้จักเขาใหม่ในแบบที่เขาเป็นตอนนี้ ไม่ใช่ในแบบที่เราอยากให้เขาเป็น บางครั้งความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ไม่ได้เกิดจากการอยู่กับคนเดิม แต่เกิดจากการยอมรับว่า ทั้งเราและเขาต่างกำลังเปลี่ยน และเลือกจะอยู่ด้วยกันระหว่างการเปลี่ยนนั้นต่างหาก เพราะสุดท้ายแล้ว ความเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องการคำอธิบาย แต่มันคือการยอมรับโดยไม่พยายามควบคุม แล้วเธอล่ะ เคยรู้สึกไหม ว่าคนที่เคยรู้จักดี วันหนึ่งกลายเป็นคนที่ดูไกลออกไปมาก แต่ถ้าวันนี้ลองปลางภาพเดิมลง แล้วมองเขาใหม่อีกครั้ง เธออาจจะเห็นว่าเขาไม่ได้หายไปไหนเลย เขาแค่เติบโตในแบบที่ชีวิตพาเขาไปเท่านั้น ที่นี่คือ Aมะนุดดาวพุธ พื้นที่เล็กๆของความเข้าใจระหว่างเรากับโลกใบนี้